อ่ะสวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ เข้าสู่ครอบครัวน้องบ่อพลอย Family นะคะ อันนี้มาถ่ายนะคะ อยู่ที่สระการบินไทยนะคะ น่ารักมากๆเลยน้องช้างนะคะ อ่า เห็นชัดไหมเนาะเพราะว่าแม่จิ๋มอยู่คนละฝั่งนะคะ อยู่คนละฝั่งกับน้องช้างนะคะ อ่ะสวยงามมากๆเลยนะคะแม่แม่คะ อ่ะบางเชือกก็กำลังเดินลงมานะคะ อันนี้คือถ่ายให้เห็นในมุมกว้างนะคะ มุมกว้างนะคะ ดูเหมือนช้างป่านะคะ ลงมากินน้ำนะคะ ลงมากินน้ำพี่บัวอยู่ไหนเนาะพี่บัวขาว ภาพสวยมากเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวนะคะ ไปดูอีกมุมนะคะ ไปดูอีกมุมนะคะ ตามไปค่ะ อ่ะ มาต่อนะคะ อันนี้จะชัดมากนะคะ น้องช้าง ชัดมากเลยนะคะ ตรงนี้
แดงกระจายแล้วเนี่ยกระจายกระจาย
สวยงามมากนะคะ
อย่าให้ไปจุดกันละกระจายกระจายทั่วๆนะ
ก็จะมีเรือแจวนะคะ
ตรงที่แหว่งแหว่งนั้นเติมให้เต็มครับตรงแหว่งแหว่งเติมให้เต็มเลยครับตรงที่แหว่งแหว่งนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับคุณจะเลือกมาเนาะ เออเอออ่ะกระจายนะทุกไม่ทุก บรรดาแหว่งแหว่งคุณจะเติมมาได้อันนี้เต็มนะ
ดีใจค่ะเพราะว่าโอ้ไม่เคยมารวมตัวกันเยอะได้ขนาด
ไม่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ ที่น้องช้างนะคะ อ่าเยอะขนาดนี้มารวมตัวกันนะคะแม่แม่ขาอ่ะเอาภาพนะคะบรรยากาศนะคะ เอามาฝากนะคะแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ สวยงามมากนะคะ สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ
ไอ้ไก่ เอาไว้อยู่
แล้วก็จะมีฝั่งนู้นด้วยนะคะ
จากเลยครับ
อ่ะ สวยงามพระรามแปดเลยนะคะ <laughs> พี่บัวเราอยู่ไหนเนาะ
ช่างภาพรอบนอกพร้อมยังยกมือด้วยครับช่างภาพรอบนอกถ้าพร้อมแล้วยกมือนะครับ โอเคตะวันตกพร้อม
พี่บัวอยู่ไหนเนาะเดี๋ยวนะคะ มองหาก่อน
ตะวันตกพร้อมตะวันออก
น้องพลอยอยู่ไหนเนาะน้องพลอย
พร้อม ด้านหลังพร้อมไหมครับเอาช่างภาพพร้อมครับ
โอ้โหโอ้โหบรรยากาศเหมือนอยู่ในอ่า ท่ามกลางนะคะช้างป่าเลยนะคะ อืม
รอบนอกช่างภาพลงมือถ่ายลั่นชัตเตอร์ได้เลยนะครับ ช่างภาพทุกท่านนะครับลั่นชัตเตอร์
นั่นจะเป็นพี่บัวหรือเปล่ายืนเอียงๆนะคะเดี๋ยวก่อน
เก็บภาพบันทึกภาพได้เลยครับ
เออใช่ด้วยนะคะพี่บัวนะคะ
ได้ยังครับโอเคแล้วยกมือด้วยนะครับ
อ่า ตรงนู้นนะคะ อยู่ข้างหลังนะคะเห็นพี่บัวแล้วนะคะหน้าเผือกนะเพราะว่าของเราจะหน้าเผือกนะคะ น้องพลอยอยู่ไหนเนาะน้องเล็กของเรา
ชูงวงนะครับชูงวงด้วย
อาชูงวงด้วยนะคะ
ช้างจ๋าชูงวงด้วยชูงวง
อ่า
action ชูงวงครับ action ชูงวงหนึ่งสองสามชูงวงสูง
โชว์ภาพนะคะโอ้โหน่ารักมากๆเลยนะคะ เป็นภาพที่สวยงามมากๆนะคะ
เอาสูงครับสูงสูง
ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะที่น้องช้างจะมารวมตัวกันนะคะโอ้โห
ได้ยังครับได้ยัง ตากล้องพร้อม
น่ารักน่ารักทุกตัวน่ารักทุกเชือกเลยนะคะ
เอาชูงวงไว้ชูไว้ชูไว้ชูงวงสูงสูง
น่ารักทุกเชือกเลยโอ้โห
ชูงวงสูงสูงครับโอเค ชูไว้ชูไว้รับชัตเตอร์นะครับ
โอ้โห นะคะ เป็นภาพที่หาดูยากนะคะเป็นภาพที่หาดูยากนะคะ <laughs> นั่นไงน้องพลอยอยู่ตรงนี้นะคะอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง แต่ว่าจะมีช้างอีกเชือกบังอยู่นะคะ นู่นนะคะ action อยู่นะคะ
ไกลขอให้ช้างเดินไปเดินมาสักนิดหนึ่งค่ะก่อนจะลงน้ำค่ะ
โอ้โห หนัง action นู่นนะคะเห็นไหมเนาะเห็นจะชูงวง
เอาช้าง เดินไปเดินมาสักนิดหนึ่งแล้วก็ทยอยลงน้ำครับเดินไปเดินมาครับเอาเดินไปเดินมาครับเดินสวนไปมา แล้วก็ทยอยลงน้ำเอ๊ะเอา action เดินไปเดินมาครับแล้วก็ทยอยลงน้ำนะครับ
action action นะคะภาพสวยงามมากนะคะ
เอารอบๆเลยเดินไปเดินมาครับเอ๊ะเลยเคลื่อนตัวครับเคลื่อนตัว action เคลื่อนตัวครับเคลื่อนตัวเดินไปตะวันตกตะวันตกเดินมาตะวันออกแล้วก็ลงน้ำ
อ่าเหมือน
เอาได้ยังครับจับกล้องได้ยังเอาเดิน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 
อ่าเหมือนช้างป่านะคะจะลงมากินน้ำเล่นน้ำนะคะ ลงแล้วนะคะ เด็กๆของเรานะคะ เป็นภาพที่สวยงามจริงๆนะคะ
อ้าวช้างที่อยู่บนบนพื้นบนบกเดินไปตะวันตกเดินไปเป็นแถวนะครับเดินไปตะวันตกเข้าแถวเดินไปตะวันตกนะครับจะได้สวยงามครับ
อ่า
พุทธิกันตัดเนาะ พุทธิกันตัดครับพุทธิกันตัดพุทธิกันตัดแล้วก็เดินัพุทธิเจแสงดา
โอเคถอยก่อนคร บ โอ้โห
เดินไปตะวันตกนะครับเดินเข้าแถวไปตะวันตก
สวยมากนะคะ สวยงามมาก สวยงามมากนะคะ น้องช้างบางเชือกก็ลงมาเล่นน้ำนะคะ อ่า
อาควานช้างที่อยู่บนสูงสุดเดินไปตะวันตกครับเห็นข้างหน้าเดินแล้วครับข้างหน้าเดินเดินไปตะวันตกหันซ้ายหันเดินไปตะวันตกครับข้างบน แถวบนเดินไปตะวันตกแถวบนเดินไป
อ่า อ่าสวยมากนะคะ
แถวบนหันซ้ายหันเดินไปตะวันตกครับ
อ่า โอ้ยสงสาร <laughs> ควานนะคะ อากาศยังหนาวอยู่นะคะ อากาศยังเย็นอยู่นะคะ เออ
จุ๊บจุ๊บจุ๊บแอร์เกียร์กัน
สวยงามมากนะคะอ่ะ
คุณเอมชานุจุ๊บจุ๊บ นะ
อ่ะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องบัวพลอยนะคะ ฝากกดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องบัวพลอยนะคะ
หันหน้าหาน้ำครับทีนี้หันหน้าหาน้ำหันหน้าใส่น้ำครับหันหน้าทางน้ำครับ
อ่ะ อ่า
อ่ะทันใจลงเลยทันใจอ่ะ
<laughs>
หันหน้าไปใส่น้ำนะครับที่ตะวันตกลงน้ำได้เลยครับถ้าลงน้ำได้ลงนะเชือกไหนลงน้ำได้ลงไปเล่นน้ำเลยนะครับ
เอ๊ะแล้วก็มึงลงตั้งแต่เช้า
สวยงามมากนะคะสวยงามมาก
ที่อยู่บนบกหันหน้าใส่น้ำหันหน้าใส่น้ำ
กว่าเราจะรวมตัวกันได้
ใช่ใช่นะคะ
กว่าจะรวมตัวชาวช้างได้นะคะ
เป็นภาพที่หาดูยากนะคะ
วันนี้เยอะมากสองร้อยยี่สิบหกเชือกนะคะวันนี้
อ๋อ
โอ้ยวันนี้นะกว่าจะรวมตัวช้างได้นะคะ
อ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะในกิมก็ต้องขอพักความน่ารักนะคะ ของน้องช้างนะคะ
เอาลงน้ำหน่อยได้ไหมลงน้ำลงอีกลงน้ำลงน้ำไอ้เสียงดาขึ้นมาหน่อยเสียงเพิ่มไปด้อง
ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะโอ้โห
เสียงดาได้ได้แล้วล่ะมันเอากลองกล้องล่ะ
น่ารักจริงๆนะคะเป็นภาพที่ประทับใจนะคะ
อังกลองริมริมได้ละ